สำนักข่าวทั่วไทย เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา ณ ป.สหคลินิก ถนนรามคำแหง ซอย 100 เขตสะพานสูงกรุงเทพมหานคร คุณหยูซุนเปียว ประธานชมรมเศรษฐกิจ ส่งเสริมเอเชียแปซิฟิก คลองปานามา พร้อมอาจารย์หมอปีเตอร์ หมอจับเส้นเอ็น ศาสตร์พันปีจากเชียงราย และรองประธานป.สหคลินิก ร่วมหารือการจัดงาน 2024 งานแสดงสินค้านานาชาติแปซิฟิกนานาชาติครั้งที่ 109 สหรัฐอเมริกาและพิธีมอบรางวัลนิทรรศการนานาชาติปานามาแปซิฟิกประจำปี 2024 ฟอรัมธุรกิจจีนโลกครั้งที่ 11 เป็นเจ้าภาพโดยคณะกรรมการจัดงานแสดงสินค้านานาชาติแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกาและคณะกรรมการจัดงาน World Chinese Business Forum ที่จะมาจัดที่ประเทศไทยซึ่งเป็นการประชุมเพื่อส่งเสริมธุรกิจการค้าการลงทุนวัฒนธรรมและความร่วมมือทางอาเซียนผลักดันสู่เวทีที่สูงขึ้นเพื่อเชื่อมโลกให้สัมพันธ์กันโดยหวังว่าการมาประเทศไทยครั้งนี้จะมี product ที่ดีของเมืองไทยเพื่อไปสู่ระดับโลกโดยการประชุมจะจัดขึ้นในวันที่ 7 มกราคม 2568 ที่โรงแรม The Grand Four Wing Convention เลขที่ 333 ถนนศรีนครินทร์ บางกะปิ หัวหมาก รามคำแหง กรุงเทพ
我是美国巴拿马太平洋万国博览会组委会的主席。这次来泰国啊，曼谷啊，就是来举办109届巴拿马太平洋万国博览会的颁奖盛典。大家都知道，巴拿马博览会距今已经有109年的历史。当年1915年，在巴拿马运河开通到美国，促进了太平洋地区的经济贸易的发展，促进了全球化的发展。那么我们在这里来举办这个会的目的，就是来带动不仅仅是泰国，还带动整个东盟、东南亚各个国家的经济贸易的合作和文化的交流。这样的话，能极大的呢加强中泰之间的友好合作。正好今年是中泰建交50周年，那么我们将利用这个时间呢，进一步推动促进中泰的世代友好和经贸合作。这样的话，我相信有更多的泰国的产品走出东盟，走向世界，走向国际市场。我们有信心，也有能力来协助我们泰国的企业，把泰国的好的产品推向世界。这是我们这次举办这个会议的一个初衷。这样行可不可以？
ผมชื่ออีซุนเปียวเป็นประธานชมรมเศรษฐกิจส่งเสริมเอเชียแปซิฟิกของปานามา จุดมุ่งหมายก็คือมาประชุมที่ประเทศไทย ซึ่งทุกท่านก็ทราบดีว่าปานามาตั้งแต่ปี 1951 จนถึงนั่นเดี๋ยวนี้คือ 109 ปีแล้ว ซึ่งครั้งนี้ 109 ปีนั้นได้มาแจกรางวัลที่ประเทศไทย ทุกคนทราบดีว่าคลองปานามานั้นตั้งแต่เริ่มได้การเดินเรือนั้นส่งเสริมด้านเศรษฐกิจด้านทางอเมริกา และก็แปซิฟิกได้เป็นอย่างดี การประชุมครั้งนี้ที่จัดขึ้นที่ประเทศไทยเป็นครั้งที่ 109 เพื่อจะให้เศรษฐกิจและความร่วมมือทางอาเซียน และเอเชียผลักดันสู่เวทีที่สูงอีกระดับหนึ่ง เพื่อเชื่อมโลกให้สัมพันธ์กัน และหวังว่ามาประเทศไทยเที่ยวนี้นั้น มี product ที่ดีของเมืองไทยเพื่อไปสู่ระดับโลกนะครับ การประชุมนี้จัดขึ้นที่คอวิงโฮเทลที่ หัวหมากศรีนครินทร์นะครับ วันที่ 7 เดือนมกราคม จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการค้าและธุรกิจและด้านการลงทุน และด้านวัฒนธรรมครับ 热烈欢迎我们。